นะครับเอ่อคลินิกกอล์ฟการกุศลนะครับครบรอบ หกสิบ ปีของโรงเรียนจิตรลดานะครับก็นะครับก็คือผมโปรป้อมเพ็ชรนะครับ ปัจจุบันก็เป็น Director of Instruction อยู่ที่เอ่อสิงห์ Elite Golf Performance Center นะครับที่ธนาซิตี้นะครับแล้วก็ คีเดต Golf Training Center แล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งที่ผมดูแลอยู่ก็คือวันดีกี Putting Center นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยในเรื่องของการพัตต์เนี่ยมันจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สามสิบ นาทีนะครับโดยประมาณแล้วเราก็ เริ่มที่จะเข้าที่ session นะครับแต่ผมเชื่อว่ามันง่าย แล้วก็ทำให้ทุกคนในพัตต์ได้ง่ายขึ้นเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม session แรกก่อนนะครับ คิดว่าเวลาเราพัตต์เนี่ยครับ อะไรที่เป็นช่วยทำเป็นตัวช่วยทำให้เรา รู้เรื่องทิศทางได้ดีที่สุด
หัวไหล่ครับ
หัวไหล่ เกี่ยวกับทิศทางนะครับ คิดว่าอะไรบ้างครับ
หน้าพัตเตอร์ครับ
หน้าพัตเตอร์ หน้าพัตเตอร์เหมือน stroke คิดว่าเป็นเรื่องอะไรครับ ที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อทิศทาง
โอลิมปิก
น่าจะเป็นหน้าพัตเตอร์
หน้าพัตเตอร์ใช่ไหมครับจริงๆแล้วนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับทิศทางเลยอวัยวะในร่างกายของเรานะครับก็คือตา นะครับเพราะถ้าตามันมันมองผิดใช่ไหมครับ perception ผิดปุ๊บทุกอย่างมันผิดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ test ทุกคนก่อนนะครับจะได้รู้ว่าตาของเราเนี่ยในการมองลูกกอล์ฟเนี่ยมันมองได้ตรงจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับยืนนะครับ เดี๋ยวผม ขอบคุณมากครับนี่ผมดีใจมากเลย ยืนตรงข้ามผมก็ได้ครับ ยืนตรงข้ามผม นะครับ เอ่อ ให้ยืนทีละท่านเลยนะครับ ก็คือจะให้เห็นว่าเส้นเนี่ยครับเส้นสีเขียวเนี่ยครับ กับแป้นที่อยู่ข้างล่างเนี่ย มันตรงกันหรือเปล่า เห็นเห็นเส้นเห็นเส้นลูกศรใช่ไหมครับที่อยู่อ่าโอเคพอเห็นแล้วเดี๋ยวช่วยเถิบให้คนต่อไปเข้ามาเลยนะครับ ตรงไหมครับ ลองดูนะครับว่าลายนี้มันตรงกันไหม โอเค หลับตาได้นะครับ หลับตาข้างหนึ่งได้
หมายถึงว่าให้อะไรตรงกับอะไร
เอ่อลูกศรที่อยู่ข้างล่างกับเส้นที่อยู่ข้างบนนะครับ
โอ้ ตรงครับ
ตรงนะครับอ่าโอเค ถ้าใครสองตาเห็นไม่ตรงหลับตาข้างเลยนะครับ ตรงไหมครับ
ไอ้เหี้ยตาซ้ายกูตรงกูต้องเล็งตาซ้าย
เหมือนกัน
แต่เวลากูแทงสนุกกูเล็ง
ตรงใช่ไหมครับอ่ะโอเค
เออเมื่อกี้นี้กูหลับตาขวาตาซ้ายกูเล็งตรง
ตรงไหมฮะ
ตาซ้ายตรง
โอเค ไม่เป็นไรครับ ขอให้ให้รู้สึกว่าเส้นกับ ลูกศรข้างล่างมันตรงกัน เมื่อกี้มีท่านหนึ่งที่เห็นไม่ตรงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองให้ test อีกทีหนึ่ง
มองตาไหมพี่ป้อม
ข้างไหนก็ได้ ถ้าสองตาไม่ได้มองสองข้างก็ได้
ขวาตรง
โอเคไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตรงใช่ไหมครับ ลูกศรข้างล่างกับเส้นที่อยู่ข้างบน ยังตรงอยู่นะครับ
ยังตรงอยู่ครับ
โอเค เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ตรงใช่ไหมฮะ หลับหลับตาข้างได้ไหมฮะ อ่าแล้วขยับตัวให้ตรง
ก็ยังไม่ตรง
ตรงไหนไม่ตรงครับ อันไหนไม่ตรง